ผ่านการรับรองจากกสทช.แล้ว vivo V30 อาจเปิดตัวช่วงต้นปีนี้ ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา vivo V30 ได้ผ่านการรับรองจาก TDRA ใน UAE แล้วนะครับล่าสุดสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็ได้รับรองจากกสทช.ที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับซึ่งโมเดลที่ผ่านการรับรองจะเป็น V2318 ที่สเปคต่างๆแม้ว่าจะไม่ได้บอกเหมือนเดิมแต่ในรุ่นนี้จะเป็นการ rebrand มาจาก vivo S18 ที่เปิดตัวไปแล้วที่จีนครับโดยการใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 7 Gen 3 ให้แรมมาที่ 12 กิก รันบนระบบปฏิบัติการ Android 14 มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1260 คูณ 2,800 พิกเซล รองรับค่า refresh 120 Hz โดยจุดเด่นก็ยังคงเป็นกล้องหลังตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล พร้อมด้วยไฟ Aura Light LED ที่สามารถปรับอุณหภูมิแสงได้ตามสภาพแสงอัตโนมัติครับ